ต่อมาซื้อหุ้นแบบนี้เนี่ยตัวอย่างเราเห็นนะครับซื้อหุ้นแสดงว่าเข้าไปมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของนะครับ ตามมาด้วยงั้นไม่ซื้อหุ้นแต่ซื้อทรัพย์สินเราเห็นตัวอย่างของ ในอดีต ซอสภูเขาทองซื้อทรัพย์สินคือซื้อ เครื่องหมายการค้า trademark ซื้อสูตรการผลิตซอส พริก ศรีราชาพาณิชย์วันนี้เจ้าของเดิมคือธุรกิจครอบครัวศรีราชาพาณิชย์ได้ขายมาประมาณสัก20 ปีละ ให้กับซอสภูเขาทองนะอันนี้ซื้อเฉพาะทรัพย์สินนะครับไม่ซื้อหุ้นนะครับ ถัดมาเราก็จะเห็นอิชิตันนะอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชนเนี่ย เข้าตลาดหลักทรัพย์ปี 257 ก็ไปซื้อ asset ซื้อทรัพย์สินไม่ได้ซื้อหุ้น ไบเล่ ซื้อมา 3 อย่างครับใช้เงินไป250 กว่าล้าน 1 คือซื้อเครื่องหมายการค้าไบเล่ 2 สูตรการผลิตไบเล่ 3 ช่องทางการจัดจำหน่ายไบเล่ 16 ประเทศรวมประเทศไทยนี่คือซื้อทรัพย์สินทรัพย์สินนั้นเป็นทรัพย์สิน ที่ไม่มีตัวตนที่เรียกว่า intangible asset ท่านไปดูงบดุลของบริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชนในตลาดหลักทรัพย์จะเห็นว่ามีการบันทึกทรัพย์สินตัวนี้ไว้นะครับ ยังไม่พอ บริษัทอีกบริษัทหนึ่งชื่อว่า BJC อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เหมือนกัน บริยูเกอร์นะครับในเครือไทยเบฟ BJC ก็มีการบันทึกในงบดุลว่ามี ทรัพย์สินเหมือนกันซื้อมาเหมือนกันหลักร้อยล้านเลยครับ หลักร้อยล้านเลยเป็น intangible asset ก็คือซื้อ customer database ฐานข้อมูลลูกค้าซื้อ distribution channel ช่องทางการจัดจำหน่ายซื้อเข้ามาแล้วก็บันทึกไว้ในฝั่งงบดุลในฝั่งงบกำไรขาดทุนก็ amortization ไปตัดจำหน่ายไปนะครับในแต่ละปีแต่ละปีนะฮะคราวนี้คำถามคือนอกจากซื้อทรัพย์สินที่เป็นซื้อที่ดินอาคารโรงงานเครื่องจักรแล้วที่เป็น tangible asset สินทรัพย์มีตัวตนก็สามารถจะซื้อสินทรัพย์ไม่มีตัวตนได้ด้วยนะครับตัวล่าสุดที่เราเห็นนะครับตัวล่าสุดที่เราเห็นก็มีการซื้อขายกันระหว่างไทยเบฟ กับเสริมสุขซื้อขายเครื่องหมายการค้าซื้อขายเครื่องหมายการค้า S โคล่า หลังจากเสริมสุขแยกจากเป๊ปซี่เสริมสุขก็เข้ามาอยู่ในเครือของไทยเบฟที่เป็น non แอลกอฮอล์ ไทยเบฟจะมี2สายสายแอลกอฮอล์กับสาย non แอลกอฮอล์ เสริมสุขมาอยู่ภายใต้ ไทยเบฟเสริมสุขเดิม ผลิตให้เป๊ปซี่ พอแยกกันก็ สร้างแบรนด์ตัวเอง วิธีการสร้างแบรนด์เขาก็ไปตั้งบริษัทลูกชื่อว่า Great Brand อยู่ที่ฮ่องกง แล้วให้ Great Brand เนี่ยเป็น Branding Company เสริมสุขถือหุ้น 100% ที่ Great Brand ที่ฮ่องกง แล้วจากนั้นก็ทำแบรนด์ในปี 2013 ทำแบรนด์อยู่ 2 ปี 24 เดือน 2015 ก็ขายไทยเบฟ มูลค่าที่ขายเนี่ย 1,560 ล้านบาท แบรนด์ 2 ปีมูลค่า 1,500 ถ้าเทียบกับที่อิชิตันกรุ๊ปไปซื้อไบเล่แบรนด์ประมาณ 7-80 ปีไบเล่250 กว่าล้าน กับแบรนด์ 2 ปีมูลค่า 1,500 เอ๊ะทำไมมูลค่ามันต่างกันมหาศาลแบรนด์ใหม่กับแบรนด์เก่า อยู่ที่ valuation ครับ อยู่ที่การประเมินมูลค่า บริษัทไม่ว่าจะอิชิตัน ไม่ว่าจะเป็นเสริมสุข ไม่ว่าจะเป็นไทยเบฟล้วนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไทยเบฟอยู่ในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ SGX เสริมสุขตัวย่อ SSC อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไทย ล้วนเป็นบริษัทจดทะเบียน มีผู้ถือหุ้น มี regulator มีคนที่มีส่วนได้เสียมากมาย ดังนั้นจะขายกันในราคามั่วๆไม่ได้ ต้องมีการประเมิน ก็จะใช้วิธีการประเมิน ซึ่งวิธีการประเมินก็จะในวงการที่เขาใช้กันทางการเงินก็จะมี 3 วิธี revenue approach ดูรายได้ดูอนาคต ดู future revenue กระแสเงินสดในอนาคต 2 cost approach ดูอดีต ต้นทุนในการพัฒนาแบรนด์ ธุรกิจ 3 market approach ดู comparable หา benchmarking หาตัวเทียบซึ่งไม่ค่อยมีมัน unique มากๆนะครับ ก็ใช้วิธีการ revenue approach นะครับ เสริมสุขโดย Great Brand ที่อยู่ฮ่องกงก็ขายไปที่ 1,560 ล้านนะครับ ให้กับไทยเบฟ อันนี้คือสิ่งที่อธิบายได้ว่าการ M&A ไม่จำเป็นจะต้องซื้อหุ้นเท่านั้นซื้อ ทรัพย์สินก็ได้ อันสุดท้ายซื้อกิจการ ซื้อกิจการก็คือซื้อกิจการบางส่วนเราเห็นตัวอย่างของปี 2564 ปีที่แล้วเนี่ย Copper Wire ครับ Copper Wire ขาย Apple ขาย MacBook ขาย iPad เนี่ยเขาไม่มีแบรนด์ยี่ห้ออื่นเลยเขาก็ไปซื้อ Telewiz ซื้อ Buddy มา ซื้อบางส่วนครับ ซื้อกิจการบางส่วนก็ได้ 56 ช็อปทั่วไทย ทั่วไทยนะซื้อเข้ามานะแล้ววิธีการซื้อของตัว Copper Wire ซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เขาไม่ได้จ่ายด้วยเงินเขาจ่ายด้วยการออกหุ้นใหม่ เพิ่มทุนมาไม่เกิน 5%ไม่เกิน 1,000 ล้านบาท เพื่อไปแลกกับกิจการ นี่เขาเรียกว่า swap ออกหุ้นเพื่อ swap คือแลกไม่ได้ใช้เงินเป็น non cash transaction นะครับนี่คือเป็นทางเลือกของการทำ M&A นะครับไม่ใช่เรื่องใหม่ในวงการ ไม่ใช่เรื่องใหม่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับพอซื้อขายกิจการเสร็จแล้ว นะฮะไม่ว่าจะเป็นซื้อหุ้นซื้อทรัพย์สินซื้อกิจการมีอีกอันหนึ่งที่เราเห็นในตลาดหลักทรัพย์ปีที่แล้วนะครับปี 2564 พัดกลอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เขาก็ตั้งบริษัทลูกแล้วก็spin off ออกไป บริษัทลูกนั้นชื่อว่า Ice Solution ให้ Ice Solution มาซื้อ Business Unit BU ที่เป็นทำ Ice น้ำแข็ง ทำออกไป อันนี้คือการ spin off เป็นการซื้อกิจการบางส่วน ซื้อขายเฉพาะกิจการแต่เป็น M&A จากข้างใน เรียกว่าเป็น in-house M&A ก็ได้ นะครับ จะต่างจากกรณีของ Copper Wire ที่ไปซื้อกิจการบางส่วนของ Telewiz กับ Buddy เข้ามา เขาก็เลือกบางส่วนเข้ามานะวิธีการจ่ายก็มีทั้งจ่ายด้วยเงิน จ่ายด้วยหุ้นทำ share swap กันจากเดิมอยู่นอกตลาดก็มาถือหุ้นในบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ จริงๆ มันเป็นแผนเพื่อ exit ในอนาคตคือ เขาก็ไปขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เพื่อวางแผนภาษีอันนี้เป็น tax planning รูปแบบหนึ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย ชัดเจนโปร่งใสและอธิบายได้ ไม่ว่าจะซื้อขายกิจการ ซื้อขายหุ้น ซื้อขายทรัพย์สิน ซื้อขายกิจการบางส่วนหรือทั้งหมดก็ตามนะครับ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังคือหลังจากการซื้อขายกิจการแล้วที่เรียกว่า PMI Post Merger Integration หลังจากซื้อขายกิจการ Post M&A มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นโอ้ Investor หรือ Buyer ที่เข้ามา เขาก็จะมาปรับเปลี่ยนทุกอย่างครับ ปรับเปลี่ยนทุกอย่างไม่ว่าตั้งแต่ business model เราเห็นตัวอย่างของกรณี TTA Tourism Thai Agency หลังจากที่ นักลงทุนใหม่เข้ามาซื้อ TTA ปั๊บไม่ได้ทำเรือเดินทะเลอย่างเดียว ไปทำปุ๋ย ไปทำลงทุน ไปทำ e-commerce ไปทำ venture capital ไปทำลงทุนในต่างประเทศในสิงคโปร์ นะ TTA เป็นตัวอย่างว่าเปลี่ยน business model นะครับ เปลี่ยนโครงสร้างการถือหุ้น shareholding structure นะครับ เปลี่ยนตัวรูปแบบ ขององค์กรที่มันหลาย ๆ ตัวบริษัทก็จับควบรวมซะนะฮะเปลี่ยนทุนที่มันต่ำก็ทำให้มันสูงนะครับ เปลี่ยนเรื่อง finance นะที่ไม่ได้ใช้เงิน finance ข้างนอกเลยก็กู้แบงค์ด้วยนะครับ ออกหุ้นกู้บ้างออก debenture bond อะไรทั้งหลาย ปรับโครงสร้างการถือครองทรัพย์สิน asset ที่มันหนาหนัก asset rich ให้เป็น asset light ให้ตัวเบานะครับนะฮะแล้วก็เปลี่ยนโครงสร้างการจ้างงานคนครับ คนถูก lay off คนออกเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ นี่คือสิ่งที่ เป็นเรื่อง M&A ซื้อขายกิจการครับ